นะคะ อ้าวพร้อมนะคะ ทดสอบก่อนเรียนสิบข้อข้อที่หนึ่งค่ะ ผ่านไหมคะ ผ่านนะ ข้อที่สองค่ะ ผ่านไหมคะ ผ่านนะคะข้อที่สามค่ะ ผ่านไหมคะ ผ่านนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ฮะไม่ทันเลยเหรอ จริงนะ จริงเหรอ จริงนะ ข้อที่ สี่ค่ะ อย่าไปคิดเยอะ สุราเป็นสารเสพติดหรือไม่ เป็นเนาะติดกันงอมแงมเลยใช่ไหม เราไม่ได้ดื่มเราก็ไม่ใช่ส่วนคนที่ดื่มมาติดกันงอมแงมเลยใช่ไหม เออพิษสุราเรื้อรังตามมาใกล้ๆสำหรับคนที่ดื่มสุราทุกวัน ข้อต่อไปนัชนนท์ข้อที่ไหนลูก ข้อที่ห้า ผ่านไหมคะ ผ่านนะคะข้อที่หกค่ะ ผ่านไหมคะ ผ่านนะ ผ่านไม่ผ่าน ผ่านอยู่แล้วใช่ไหมคะนักเรียนมีใครบ้างที่อ่านหนังสือไม่ทันมีไหมลูก ถ้าไม่ทันอายเด็กชายธันวานะ ได้ดูข่าวไหมคะเด็กชายธันวาอายุ สามขวบเป็นเด็กอัจฉริยะถูกไหมคะโรงเรียนไม่เคยเข้าอ่านหนังสือออกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ กี่ขวบแล้วคะลูกหนูอ่ะ สิบสองอายนะใครอ่านหนังสือไม่ทันใครอ่านหนังสือไม่ออกอ่านอายเด็กชายธันวานะลูกนะ ว่าไงคะเด็กหญิงธันวา ผ่านไหมคะ ภาคภูมิผ่านไหมลูก ผ่านนะ ข้อที่แปดค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ ผ่านไหมคะลูก ผ่านนะ เด็กหญิงธันวา ผ่านไหมลูก ผ่านนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะข้อที่ สิบค่ะ อ้าวสิบข้อลองตรวจเช็คซิ ว่าไม่ทันข้อไหนบ้างมีไหมคะ ไม่ทันมีไหมข้อไหนอย่าอย่าทำมั่วนะ ไม่ทันแล้วก็นึกเอากอไก่ก็ได้ ดูแล้วเก้าข้อยังไม่มีกอไก่เลยข้อที่สิบเอากอไก่ก็แล้วกันไม่ทันไม่ได้นะคะลูกไม่ทันข้อไหนให้บอก ไม่ทันข้อ หนึ่งเด็กชายธันวาไม่ทันข้อหนึ่งเหรอ อืม อ้าวไม่ทันข้อหนึ่ง ให้เวลาหนึ่งวินาที อ่าเพื่อนปลายทาง เพื่อนปลายทางคงจะทันนะคะแต่เพื่อนต้นทางไม่ทัน อ้าวข้อเก้า เพื่อนต้นทางนั่งอยู่ข้างหน้าคุณครูบอกข้อเก้าไม่ทัน ครบแล้วนะคะลูกครบไหม อ้าวครบแล้วสิบข้ออ้าวลองมาดูในเรื่องของสารเสพติดนะคะ อ้าวก่อนเราจะไปพบในเรื่องของสารเสพติดคุณครูมีข่าวมาฝากนักเรียนนิดนึงค่ะเดี๋ยวลองมาดูอีกนิดนึงนะคะจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวัน พฤหัสบดีที่เก้าโอ้หนังสือพิมพ์ล่วงหน้าของวันพรุ่งนี้ลูก เตือนกินยาล้างไตขับสารเสพติดเห็นหรือยัง เห็นไหมคะข่าวออนะคะคุณครูอ่านเมื่อสักครู่นี้ เตือนกินยาล้างไตขับสารเสพติดยาล้างไตเวลาทานเข้าไปแล้วฉี่จะไม่เป็นสีม่วง ฉี่ปกติฉี่คนเราจะเป็น